สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับมุกอีกแล้วนะคะ จากบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีๆ ค่ะ วันนี้มุกก็จะมาตอบคำถามหลาย ๆคำถามที่ถูกนายจ้างถามกันเข้ามาเยอะนะคะสำหรับคำถามข้อแรกนะคะ ก็คือทางบริษัทจัดหางานแม่บ้านดีๆ มีคนสัญชาติไหนบ้างนะคะ ก็จะมีคนไทยพม่าและก็ลาวเลยนะคะ ส่วนคำถามที่สองนะคะ แล้วคนต่างด้าวเนี่ยมีเอกสารครบไหม ต้องตอบก่อนเลยนะคะ มีเอกสารที่ครบถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตวีซ่าใบอนุญาตทำงานนะคะ มีครบที่ถูกต้องตามกฎหมายและยังไม่หมดอายุนะคะ และคำถามข้อสุดท้ายคือทางบริษัทมีการตรวจประวัติอาชญากรรมให้ไหม ต้องตอบเลยนะคะ ว่าทางบริษัทสามารถตรวจประวัติอาชญากรรมคนงานให้ก่อนจัดส่งไปยังบ้านนายจ้างให้ได้นะคะสำหรับคำถามเหล่านี้จะถูกถามเข้ามาเยอะแล้วมุกก็มาตอบให้แล้วนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวมุกจะมาทำคลิปตอบให้อีกทีนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ